สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ผู้หญิงสาวสวยอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวเรามาถามรายละเอียดเขาดีกว่าว่าวันนี้เขาจะทำอะไรเนาะพี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อในการรำเนาะชื่อชดช้อยสิทธิ์หอยเหล็กจ้ะ
และชื่อเล่นจริงๆอะคะ
ชื่อเล่นจริงๆชื่อหนึ่ง
พี่หนึ่งนะคะวันนี้พี่หนึ่งมาทำอะไรเอ่ยที่นี่
<laughs> มารำแลกเงินเขา
รำแลกเงิน
ตอนนี้เรียนอยู่ราชภัฏอุตรดิตถ์ปีสามแล้วสาขาการตลาดจ้ะ ก็ทำได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> ทุกคนคงเห็นหน้ากัน บ่อย
แล้วมาทำอย่างเงี้ยคือเวลาเรา เราก็มายืนรำอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ๆใช่เปิดเพลงแล้วก็รำบางทีก็ลิปซิงค์อ่ะเปิดแบบเขาร้องใช่ไหมแล้วก็ถือไมค์ทำ
เป็นเพลงอะไรอะคะเพลงเหนือเพลงอะไรอย่างเงี้ยคะ
ส่วนใหญ่จะเพลงเพลงอีสานเพลงอีสานแล้วก็เพลงลูกทุ่งจ้ะ
เพลงอีสาน แล้วพี่เอาเงินที่ได้จากการรำเนี่ยเอาไปทำอะไรอะคะ
ก็เอาไปเรียนแล้วก็แบ่งไปทำบุญบ้านได้ไปทำบุญที่บ้านที่สุโขทัยเป็นคนสุโขทัยจ้ะก็ไปทอดกฐินอะไรอย่างนี้ <laughs> อยู่กับย่า
อ๋อค่ะคำถามแรกนะคะเราอยากขอถามว่าปีใหม่เนี้ยพี่พี่หนึ่งอยากได้ของขวัญอะไรจากใครเอ่ย
จ้ะ อืมของขวัญจากใครเดียจากนายกดีกว่าเนาะ
จากนายกเลยโอ้
ได้ยาก
<laughs> อยากได้เป็นอะไรเอ่ย
ก็เห็นอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เอออะไรอะของขวัญนายกเป็นตุ๊กตาหมีนักข่าวทำเนียบเขาจับได้ก็อยากได้ตุ๊กตาหมีอุ่น
แต่แท็บเล็ตแท็บเล็ตอายุเลยแล้วเนาะ
เลยแล้ว
ให้อะไรกับใครบ้าง
อ๋อ ยังไงปีใหม่นี้เนาะอะไรเนาะอ๋อ
ค่ะใช่
ก็รักกันเนาะอย่าทะเลาะกันเนาะมีในหลวงองค์เดียว รักกันจ้ะ
เรียกว่าให้ความรักเพื่อในหลวงของเราดีกว่าเนาะในวันปีใหม่นี้
เนาะ ให้รอยยิ้ม ให้รอยยิ้มทุกคนยิ้มได้
ค่ะสำหรับปีใหม่นี้เราสองคนก็ขออวยพรนะคะให้พี่หนึ่งคิดอะไรให้สมปรารถนาทุกๆสิ่งเลยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า อยากได้ iPhone สัก สอง เครื่องครับ
เอาแอปเปิลไปสองลูกแทนก่อนเนาะ
<laughs> ครับผม
นี่ละคะ
อยากได้ iPhone เหมือนกันค่ะ
ไอโฟนแบ่งคนละลูกเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
อ่า อยากจะ อ่า ให้ ความสุขกับทุกคนครับ แบบคล้าย ๆ กับว่า ให้โลกนี้รักกัน โลกจะได้สดใสขึ้น <chuckles> ครับผม
แกดีมากเลย <laughs> แล้วพี่ล่ะคะ
ครับ
อยากมอบของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ไม่ให้แฟนเหรอ ยืนอยู่ข้างๆนะ
<laughs> อิจฉาเลยนะ
ค่ะสำหรับปีใหม่นี้เราสองคนก็ขออวยพร
ครับ
ให้พี่ทั้งสองเจอแต่สิ่งดีๆนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตในปีใหม่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเวลาแล้วเนี่ยฟังมา
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้
อยากได้จากเขา
อยากได้อะไรขอเลย
ปีใหม่ก็วันนี้ก็โลกจะแตกแล้วก็ขอให้เขารักไปนานๆ
อ๋อโอ้ยน้ำตาล <laughs> อ่ะเดี๋ยวปีใหม่แล้วเรามีคำอวยพรให้สองคนด้วยเนาะ
ขอให้สองคนเนาะมีความสุขรักกันนานๆเลยค่ะงั้นเราก็ขอบคุณมากน้องๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้คนไทยรักกันค่ะ
คนไทยรักกันเลย โอ้โหจิตใจดีมาก น้องนะคะ
เหมือนกันครับ เหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกันค่ะงั้นก็พี่ก็ขออวยพรปีใหม่เนาะให้กับน้องสองคน ขอให้น้องสองคนรักกันนานๆมีความสุขกันมากๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้อะไรกับใครเหรอ ไม่อยากให้อะไรอยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะ
ให้ทุกคนมีความสุขเรียกว่าให้ทุกคนเลยเนาะ
แล้วปีใหม่นี้ก็ขออีกหนึ่งคำถามเนาะแล้วอยากได้อะไรจากใครหรือเปล่า อยากได้อะไร
อยากได้อะไร
ใช่
ก็อยากให้เขาทำให้เรามีความสุขเหมือนกัน
เขานี่ใครแฟนมึงรู้เปล่าคนรู้ใจ <laughs> ค่ะยังไงก็ปีใหม่นี้เราสองคนกับรายการอุตรดิตถ์ก็ขอให้อวยพรให้พี่น้ำพบเจอสิ่งดีๆเนาะคิดอะไรสมปรารถนาทั้งทุกๆสิ่งเลยขอบคุณนะคะ
ขออะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้จากใครคนข้างๆเปล่า อันนี้พี่อะคะ
ผมอะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยกัน
อยากให้ทุกคนเลยเนาะ
ครับผมให้ทุกคนครับขอให้
อะไรเคคำถามที่สอง
คำถามที่สองแล้วพี่อยากได้อะไรเป็นของตัวเอง
ผมอะครับ ก็ก็ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วครับ ก็มีความสุขแล้วครับตอนนี้ครับ
ถ้าขอกิ๊กใหม่นี่โดนกลับบ้านไม่ได้เลยนะ <laughs> พี่ล่ะคะ
ก็ที่มีอยู่ก็พอแล้วค่ะ
ที่มีอยู่ก็พอแล้วเนาะหนูไม่แซวมากเนาะเดี๋ยวเขาเอานี้มาฟันหัวหนู ค่ะและปีใหม่นี้ก็เราชนก็ขออวยพรให้พบเจอสิ่งดีนะคะ มีแต่ความสุขในวันปีใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้ความรักมั้งคะ
ให้ความรักให้
น่าจะใช่ ถ้าเขารับนะคะ
ค่ะแล้วพี่นะคะ
ครับผมก็อยากให้คนที่ผมรักครับมีความสุขตลอดครับ
In love มดขึ้นเลย แล้ว
คำถามที่สองเนาะเลยว่าเราให้เขาแล้วเราอยากได้อะไรจากเขาเอ่ย
ถ้านุ่นนะนุ่นอยากได้ความจริงใจกลับมา
วันนี้ไม่กลับบ้านไม่ได้นะ นะคะ
อยากให้เขารักผมตลอดไปครับ
ปีใหม่นี้เราก็ขออวยพรเนาะอวยพรให้สองคนนี้รักกันนานๆพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะะ
อยากได้เงินเยอะๆเนี่ยจากข้างหน้าเนี่ย
<laughs> ขอเยอะๆเลยไหม
อยากได้ เราเราอยากให้อะไรกับใครบ้างเอ่ยคะในวันปีใหม่
ค่ะ
ให้กับลูกนี่แหละ
เอาเงินที่ได้มาให้เนาะ ให้ต่อไปอีกจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่
ให้ต่อให้ต่อ
มีอะไรอยากจะบอกลูกชายป่ะคะ
บอกว่าขอให้เปลี่ยนทรงผมใหม่ได้ละเบื่อ
<laughs> เปลี่ยนทรงผมใหม่เลย
ต้องเปลี่ยนแล้วนะพี่เต้นะ สำหรับปีใหม่นี้เราก็ขออวยพรให้พี่นิดนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะคิดอะไรให้สมปรารถนาทุกๆสิ่งเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เปลี่ยนได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
ก็ <chuckles> ไม่อยากได้อะไรจากใครเลยครับ
อยากได้แค่คนข้างๆนี่พอแล้วใช่ไหม
ครับ ๆ แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
ก็ไม่ไม่อยากได้อะไรก็ไม่อยากให้อะไรกับใครเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน <laughs> แล้วปีใหม่อยากให้อะไรกับเขาหรือเปล่า
ก็ <chuckles> ก็ผมอยากเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปครับ
เป็นอย่างนี้คือหวานอย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าค่ะ
ครับ
หมดขึ้นรายการแล้วนะเนี่ย <laughs> ค่ะงั้นปีใหม่นี้กิ๊บว่าขอให้ทั้งสองคนรักกันอย่างนี้นานๆเนาะพบเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ไม่จำในรอยแผลเก่า